ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง
กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับกระผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเขลันจิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจังมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทยว่าอย่างนั้น มาแล้วไม่พูดพร่ำทำนิทานเลยดีกว่าเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า มีแต่ของดีๆทั้งนั้นนั่นแหละ เนี่ยพูดเรื่องแบบนี้เหมือน เปรี้ยวปากทันทีว่าอย่างนั้น <laughs> โอ้ย ชื่อเรื่องนะ ฟังแล้วน้ำลายแทบไหลว่าอย่างนั้นแต่ว่าอาจจะตรงข้ามการละครั้งยังยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสักสองสามพันปีเห็นจะได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่น่าจะเป็นนรกแหละนาที่ไม่ได้ถากได้ถางเขาเรียกนรก <laughs> ในนรกนี่ก็จะมีบรรดาท่านที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เขาว่ามียมยมพบาล พญายมประมาณนั้นถามว่าเคยไปไหมฉันไม่เคยไปเพราะยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่เคยตายอ่ะ เขาว่ามีพญายมกำลังเดินตรวจดูบรรดาสัตว์นรกอยู่ว่างั้น แล้วก็ได้ไต่ถาม ถึงโทษความผิด ของเหล่าบรรดาเขาเรียกว่าสัตว์นรกว่าอย่างนั้น อันนี้คงจะไม่ได้บอกว่าใครเป็นนะ <laughs> เดี๋ยวไปพาดพิงอันตราย ว่าแล้วพญายมก็เอ่ยบอกว่าเอ้ยเจ้าทำความผิดอะไรมาอันนะถามฝ่ายสัตว์นรกตัวที่หนึ่งก็เลยบอกว่า ท่านครับผมไม่เคยทำผิดอะไรเลยสักนิดนะครับอันนะอืมฝ่ายพญายมก็เลยบอกว่าพยักหน้าพยักหน้าอืมเข้าใจเข้าใจ แล้วไอ้นั่นล่ะทำผิดอะไรมาอืม ฝ่ายสัตว์นรกตัวที่สองก็บอกว่าอ่าเขาว่าผมเป็นชู้กับเมียเขาอะครับเลยโดนยิงครับแต่ผมไม่ได้เป็นชู้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะครับท่านครับอัน พญายมก็พยักหน้าเข้าใจเข้าใจอืม ฝ่ายพญาพญายมเดินสอบถามไปทั่วทั่วอืม ก็มีแต่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้นจนมาถึงคนสุดท้ายว่าอย่างนั้น ก็เลยถามบอกว่าแล้วเจ้าทำความผิดอะไรหรือเปล่า ฝ่ายสัตว์นรกตัวสุดท้ายโอ้ยท่านครับอืมผมมาเริ่มเรื่องทำความผิดทำความชั่วเนี่ยผมเนี่ยจะบอกให้ไม่มีใครสู้ผมได้หรอกผมทำผิดมาแล้วหมดแล้วทั้งนั้นเลยโอ้โห ฝ่ายพญายมโอ้โหตบมือชาร์จเลยโมโห โกรธจนตัวสั่น แล้วก็เลยสั่งยมทูตด้วยเสียงอันดังว่าเฮ้ยไอ้ เจ้าพญาเจ้ายมทูตรีบส่งไอ้หมอนี่กลับไปเกิดใหม่ได้แล้วในนรกเนี่ยมีแต่คนดีๆทั้งนั้น จะมีไอ้นี่ทำชั่วอยู่คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเสียนรกเราหมดอย่าให้คนชั่วมาแปะปนกับคนดีในนี้เลยว่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยสรุปแล้วโอ้โหที่อยู่ในนรกนี่ดีทั้งนั้นว่าอย่างนั้นไม่พอสัมภาษณ์คนนี้เข้าไปแค่นั้นแหละรีบไล่กลับไปเกิดทันทีโอ้ยว่ากันไปอ่ะเวลาหมดหมดเวลากับผู้ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเฮรัญยิกมาจากรายการผมลาจะแล้วลาทุกคนสวัสดี